สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมแล้วนะครับ กดนะครับทางช่องกดบารมีกรมหลวง FC นะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ที่ เอส ซี สายใต้แล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ ก็คนจะน้อยกว่าวันจันทร์นะ วันจันทร์จะคนเยอะสุดนะครับ ก็จะมีนัดจันทร์พุธศุกร์นะครับที่ เอส ซี สายใต้นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วันนี้นะครับถือเป็นเทปพิเศษอีกหนึ่งเทปนะ ผมจะพาพี่ทุกท่านนะครับ ไปเรียนรู้นะครับ ดูพระแท้ ดูพระจริง ดูจุดจ่ายตังค์นะครับ ศึกษาพระแท้กันนะวันนี้นะ ผมจะพาพี่ๆนะครับ ไปพบกับสายตรงหลวงปู่สี วัดถ้ำเขาบุญนาค ต้องบอกกันนะว่า แต่ละเกจิเนี่ย แต่ละสายเนี่ยเขาจะแบ่งกันนะเซียนเนี่ยไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งทุกสายนะ ต้องแยกเฉพาะเลย บางท่านก็เก่งสายเดียวเลย บางท่านก็เล่นหน้าลาย แต่เซียนแต่ละคนเนี่ยก็จะมีพระที่ตัวเองแม่นที่ตัวเองนับถือที่เป็นพระหลักในสายของตัวเองเนี่ยหนึ่งเกจินะครับ วันนี้นะ นี่ผมจะมาหานะครับ นี่นี่นี่มาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับพี่โอครับสวัสดีครับ
อ๋อพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับพี่โอ นี่ครับ แนะนำตัวเลยพี่
ผมโอนะครับโอบารมีพุทธคุณครับผม
นี่ครับในตู้ครับมีเพียบเลยครับ นี่ถือว่าเป็นพี่เขาเป็นสายตรงนะจริงๆพี่เขาเล่นพระหน้าลายแหละ
ครับ
แต่ว่าหลักๆเลยพี่โอก็เกิดจากหลวงปู่สีใช่ไหม
อ่าใช่ครับพี่ก็ปู่สีล้วนๆเลยครับ
ใช่
มาใหม่
นี่ครับ แล้วตัวนี้ราคาเป็นไงบ้างพี่หลวงปู่
ๆตอนนี้ก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะทรงตัวนะครับตอนนี้
เป็นทุกเกจิ
ก็เป็นทุกหลวงพ่อครับ
คือพูดง่ายว่าต้องบอกบอกพี่พี่ FC ว่าทุกเกจิตอนนี้นะ ถ้าใครมีทุนหรือใครอยากได้พระสวยๆตัวนี้น่าเก็บนะ เพราะราคาลงมาเยอะ
ใช่ใช่ครับพี่ราคาน่าลงทุนมาก
ตอนนี้ไม่ใช่ว่าราคาพระเงียบแล้วเราจะไม่ซื้อนะ เราต้องซื้อช่วงนี้นะครับ
ต้องซื้อเป็นราคานักลงทุนครับช่วงนี้ช่วงนี้เป็นราคานักลงทุนเลย
อ่า ใช่แล้ววันนี้ผมมาหาพี่โอเนี่ยเป็นโอกาสดีเลย ผมขอความรู้หน่อยได้ไหมพี่
อ่าครับ อ๋อได้เลยได้เลยครับ
หลวงปู่สีนิยมรุ่นไหนมีเหรียญอะไรบ้างที่แบบว่าสากลที่แบบว่าถ้ามีรับซื้อซื้อง่ายขายคล่อง
เอา อ๋อได้ได้ถ้าเป็นหลวงปู่สีใช่ไหมครับ
นะ ใช่ขอขอหลวงปู่สีพี่แล้วก็ขอแบบให้พี่
อ่า หลวงปู่สีเหรอ
FC เนี่ยได้ดูว่าเฮ้ยจุดจ่ายตังค์หรือว่าการดูเทคนิคการดูง่ายๆอ่ะเอาแบบ
อืมเอาแบบ
เอาแบบคนไม่เป็นเลยอ่ะแต่ก็ซื้อได้
เอาแบบว่าเทคนิคของภาคสนามเลยนะอ่า
อ่าเข้าสนามเอาโอเคได้ครับนี่ครับเดี๋ยวมาเจอกันนี่องค์จริงเลยนะ
อ่ะ
นี่ถือว่า
อันนี้ผมผมเตรียมไว้ให้นะพี่
โอ้โหนี่ นี่ครับเดี๋ยวลองดูนะ
อันนี้นะ
อ่า
อันนี้คือเป็นรุ่นนิยมของปู่เลยนะ
เอาเลยพี่แต่ละรุ่นรุ่นไหนบ้าง
อันนี้นะครับอันนี้อันนี้นะครับคือเป็นเหรียญนี่นะครับเขาเรียกว่าเหรียญอายุยืนเต็มองค์นะครับเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนว่าทำไมถึงเป็นชื่อเหรียญอายุยืนเพราะว่าหลวงปู่ศรีท่านเนี่ยเป็นพระที่อายุยืนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปี
อืม อืม
นะครับ คนที่เขาจัดสร้างเนี่ยครับจ่าเอกนฤทธิ์ชัยมงคลนะครับกับนายแพทย์วิเชียรตระกูลศิลป์เนี่ยเขาขออนุญาตจัดสร้างเนี่ยใช้ชื่ออายุยืนเพื่อ เป็นการระลึกถึงหลวงปู่
หลวงปู่อ่าอันนี้ทันนะทันหลวงปู่นะ
ครับ เป็นเป็นอะไรที่แท้ทันครับ แท้ทันแน่นอน สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ
อ๋อนี่ผมขอหยิบได้ไหมพี่นี่นะขอพี่พี่
ครับเนี่ยดูได้เลยนะ
FC ดูนะนี่นะ นี่นะเหรียญหลวงปู่สีนะครับรุ่นอายุยืนนะครับ นี่ผมให้ดูให้ดูใกล้ๆมีกี่เนื้อพี่
อันนี้อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทั้งหมดมีสี่เนื้อครับ มีเนื้อทองคำ มีเนื้อเงิน
อ๋อ แล้วก็เนื้อทองแดงใช่ไหม
มีเนื้อนวะ แล้วก็เนื้อทองแดงครับ
อ๋อโอเค
เนื้อทองคำจัดสร้าง สิบหก องค์ เนื้อเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องค์
อ่า
เนื้อนวะนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า องค์ แล้วก็เนื้อทองแดงนี่ แปดพันแปดร้อยหกสิบ องค์
แล้วราคาซื้อขายไงพี่
ราคาซื้อขายแบบนี้นะครับ ถ้ามีแบบนี้นะครับ สภาพสวยนะครับ หลักหมื่นนะครับผม
หลักหมื่นนะพี่
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าสวยนะ
อันนี้คือสภาพแบบ
อันนี้สวยมากนะ
อันนี้ผมนำมาให้ดูนี่เป็นแบบผิวพรรณเดิมๆเลยนะ สภาพสวยเลย ถือว่าเป็นสภาพสวย
อ่าแล้วรุ่นข้างล่างนี่เป็นรุ่นไหนบ้างพี่
อันนี้จะเป็นเหรียญ เหรียญยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เรียกว่าเหรียญมหาลาภนะครับ เนี่ย แล้วก็อันนี้อันนี้จะเป็นรุ่นที่ซื้อง่ายขายคล่องเลย
อืม
คน คนภาคสนามเนี่ยจะรู้จักกันเยอะเลย ก็คือเป็นเหรียญหน้าแก่ครับ เป็นเหรียญหน้าแก่
อืม แล้วสร้างปีไหนบ้างครับพี่
เหรียญมหาลาภเนี่ยสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ เนี่ย
สิบแปด
จำนวนการสร้างเนี่ย หนึ่งหมื่นเหรียญ รวมกันสี่เนื้อ
นี่นะ
เนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้ออัลปาก้า แล้วก็เนื้อทองแดง นะครับมีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ด
อืม
ส่วนเหรียญหน้าแก่นี่สร้างเนื้อเดียว เนื้อเดียวแล้วก็จำนวนการสร้าง สองหมื่นเหรียญครับ
อืมแล้วอายุยืนนะครับพี่
อายุยืน
ปี
อายุยืนเหรอครับสร้าง
สร้างปี
ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
สร้างก่อนเหรียญนี้
ใช่ครับ เนี่ยเหรียญอายุยืนเนี่ยจะเป็นเหรียญที่สร้างพร้อม
อ๋อ
พร้อมพวกเหรียญสีหน้าสีหลัง แล้วก็เหรียญหน้ากระปกรุ่นแรกครับเป็นเหรียญเป็นวัตถุมงคลยุคแรกๆของหลวงปู่ใช่ใช่ครับ
อืมหลวงปู่สี ของหลวงปู่นะ แล้วเทคนิคการดูเลยพี่เอาอย่างเหรียญแรกก่อนเลยที่พี่บอกว่าเหรียญอายุยืนเนี่ย
เอา
เทคนิคการดูเลย
เอาเทคนิคเลยนะอ่า
ที่เซียนใช้ที่พี่ใช้จริงอ่ะ
ใช้จริงเลยนะ
ที่ว่าแบบว่าใช้จริงอ่ะเหมือนแบบผมไม่มีความรู้เลยอาจจะรู้พื้นๆแต่ว่าอยากจะรู้ว่าซื้อได้อ่ะแบบเราซื้อ
เอาแบบ เอาแบบ ง่ายๆเลยนะครับอันนี้ผม
อืม
ผมแนะนำเป็นทริคเลยนะ
อืม
แบบที่อันเนี้ย
พี่จับได้เลยพี่จับ
พระที่แบบ เราหยิบขึ้นมาเนี่ยครับ อ่า ถ้าเกิดไม่มีการเลี่ยมปกปิดนะ ถ้า ถ้าอย่าง
เหรียญเปล่า
เทคนิคของเราเนี่ย ง่ายๆเลยนะพี่นะ อันนี้ดูตรงหูเหรียญก่อนเลย
อืม
หูเหรียญเนี่ยครับ อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เป็นภาพนะ
อ่านี่มีภาพให้ด้วยเห็นไหมโอ้โหนี่วันนี้ถือว่า
อ่ะ เอาเป็นเอาเป็น
พิเศษสุดๆเลยครับ
เป็นรูปเลยนะ
อ่าเป็นรูปจะเห็นชัดเออ
เนี่ยเนี่ยครับเนี่ย
นี่พี่ก็ถ่ายไว้เลยครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ อ่ะ
นี่หูเหรียญอ่าหูเหรียญลักษณะหูเหรียญ
แบบนี้นะพี่นะเนี่ยพี่ดูนะลักษณะหูเหรียญเนี่ยครับ
อ่า
เขาจะเป็นทรงโดนัทแบบนี้นะครับพี่
อ่าโดนัทมนมน
อันเนี้ย
นี่นะ
คือเทคนิคที่ผมใช้เนี่ย ผมจะบอกว่าพระเนี่ย บางที จะไปพ้องกับหลวงพ่ออื่น อย่างเช่นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิม จะทรงการปั๊มแบบเดียวกัน
อ่า อ่าเพราะยุคเดียวกัน
เป็นทรงใช่เป็น
ยุคเดียวกัน
น่าจะเป็นโรงงานเดียวกันด้วยนะครับ
อ่า
เนี่ยพอสังเกตหูจะเป็นโดนัทแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วก็ผิวเนี่ยก็จะเป็นมันปูอย่างเงี้ยเจริญพรล่างเจริญพรบนหลวงปู่ทิมก็ลักษณะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วแล้วตรงไหนมีตรงอื่นไหมพี่จุดใจตังเลยอ่ะ
อ่าอันนี้นะ อันเนี้ย
อันนี้หูหูอย่างแรก
อันนี้คือลักษณะแบบเหรียญเปล่านะพี่นะที่แบบ ใช้ในการ
ที่เรามองเห็น
อ่าแบบเราอาจจะเรียกว่าแท้ตาเปล่าได้เลยเป็นแต่ถ้า
อ่า คือดูหูนี้ได้เลยเหรอพี่
แต่ถ้าได้ได้ครับ
ถ้าเก๋หน่อยถ้าเก๋หูจะแบนเหรอ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
หูจะไม่เป็นแบบนี้
ตั้งแต่ตั้งแต่ผมเล่นมายังยังไม่เจอที่มันเป็นแบบโดนัทแบบคอเหรียญอะไรอ่ะจะไม่ได้แบบนี้นะครับ
อ่าฮะ อ๋อนี่ฮะคือเก๋ยังทำไม่ได้พี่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 เอฟ
เอาแบบ จุดจุดที่จะ
ซีนะนี่ นี่นะเก๋เก๋ยังทำตรงหูเหรียญเป็นโดนัทแบบนี้ไม่ได้นะตามที่พี่เขาบอก
นะครับ แต่ถ้ามัน ถ้าอ่าขยับขึ้นมาอีกหน่อยนะอันนี้ อันนี้ครับ
นี่
อันนี้เส้นที่ข้างแขนเนี่ยครับ นี่ก็สำคัญนะ
นี่เลย
จะเป็นเส้นเป็นเส้นเสี้ยนนะครับ
นี่เส้นข้างแขน นี่นะนี่คือเหรียญเหรียญเต็มเต็มตรงนี้นี่เส้นข้างแขนพี่เขาย่อมาให้แล้วนี่
ครับ ใช่นะครับ
ถ้าส่องดูเนี่ยเอากล้องส่องดูเนี่ยจะเห็นเส้นข้างแขน
เป็นเสี้ยนเลยครับถ้ากรณีที่พระอยู่ในเลี่ยมทองหรือว่าเลี่ยมพลาสติกปกปิดมาเนี่ยครับ
เป็นเส้น อ่ะเราดูนี่เลย
ดูได้เลยตรงนี้
หลวงปู่ศรีรุ่ยยุยืน
ใช่ครับ
นี่อันนี้จุดที่สอง
จุดที่สอง
จริงๆอ่ะ อยู่ในเลี่ยมเห็นแค่นี้จ่ายตังค์ได้เลยไหม
จริงๆมีมีตัวเก๊ที่ว่ามันถอดออกมาติด แต่ว่าเส้นมันจะหนา
อ่า
แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราเราดูหลายองค์ประกอบ แต่ถ้าอย่างอย่างพระไม่เลี่ยมเนี่ยจะง่ายจะง่ายหน่อย
อ่า อือฮึ
แต่
แต่แต่ถ้า
มันก็ยังมียังมีจุดที่ต้องดูได้อีกนะครับ
อ่าอีกจุดหนึ่ง
อย่างเช่น อย่างเช่นตรงเนี้ย ผม ผมจะสังเกตหลักๆตรงนี้เลยนะเนี่ย ข้างตรงเนี้ยจะเป็นเส้นกากบาทตรงนี้นะพี่นะ ถ้าส่องดูดีนะ
กากบาทก็คือกากบาทกว้างอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เป็นกากบาทควายช่วงนี้นะ อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะตัวเลยนะ
อ๋อ
ไม่เคยบอกใครที่ไหนเลยนะ
นี่โอ้โหขอบคุณมากเลยครับพี่
อันนี้บอกให้เลย
ไม่เคยบอกใครนี่บอกพิเศษพี่ซีนะ
ถ้า ถ้าเหรียญที่ปั๊มคมชัดนะพี่นะ
อือ
ช่วงเนี้ยจะเป็นเส้นกากบาท
อืมที่เหรียญเดิมๆชัดๆอ่ะฮะ
ต้องดูแน่ๆ นะครับ
ตรงประมาณ
แล้วก็
สองนาฬิกาสามนาฬิกา
ใช่ครับ แล้วถ้าแบบนี้นะครับ เจอแบบเนี้ย
ตัวตัดจ่ายตังค์เลย
อันนี้
ไอ้บล็อกนี้เลขกันแพงไหม
บล็อกนี้เหรอครับ ก็ประมาณสี่พันบาทครับ
เนี่ยเหรอ
ครับ
อย่างงี้พี่ซื้อเท่าไหร่
อันนี้ อ๋อครับ อันนี้นะครับ อ่า อันนี้คือจุดจ่ายตังค์นะสำหรับเหรียญเนื้อทองแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เป็นบั้งตรงนี้ครับ เนี่ย
อ่าเป็นเหมือนสองชั้นน่ะ
ถ้าถ้าเจอแบบนี้นะครับ จ่ายเงินได้เลย อันนี้
อ่าย้ำนะย้ำนะจ่ายเงินได้เลยครับถ้าตัวตัดแบบนี้นะ
ครับ ใช่ ใช่
เป็นบ้างอย่างนี้
ใช่
จ่ายตังค์ได้เลยแต่ถ้า
แต่จริงๆแล้วมีมีตัวตัดหนึ่งนะ เป็นตัวตัดเงินด้วย
เอาเหรอพี่
แต่ว่าผมผมไม่ได้เตรียมไว้ให้ดูสำหรับพวกเหรียญเนื้อพิเศษ
อ๋อ อ่าฮะโอเค
บางทีเจอเจออาจจะต้องดูดูโดยประกอบ
เอาเป็นว่าเนื้อทองแดงเนี่ยถ้าเจอตัวตัดอย่างในรูปเนี่ยนะ
ครับ จ่ายตังค์ได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
จ่ายตังค์ได้เลยครับอันนี้อันนี้การันตี confirm จากพี่โอจ่ายตังค์ให้เลยนะ
แน่นอน
นี่นะจริงๆนะแล้วก็
ครับ
คือพูดง่ายว่าถ้าเจออย่างเงี้ยเอามาขายพี่เขาก็รับซื้อเลย
ก็ซื้อรับซื้อครับตามสภาพ
รับซื้อแล้วรับซื้อราคาพิเศษเลยนะ
ถ้าถ้าเกิดสภาพแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ ถ้าแบบผิวเดิมๆไม่ได้มีการเช็ดการล้างตกแต่งมานะครับ
นี่
ผมรับซื้อหลักหมื่นนะครับ
หลักหมื่นนะนี่แล้วบอกมาบอกว่าดูมาจากคลิปที่พี่โอลงนะเดี๋ยวได้ราคาพิเศษนะ
ได้เลยครับ
ซื้อซื้อก็ไม่แพงนะขายก็ได้ราคาสูงนะ
ได้ครับได้ครับ
มาได้เลยนะเอาครับอันนี้อายุยืนนะรู้ไปแล้วนะ
อ่าครับ อันนี้อันนี้เหรียญหลักเลยนะเนี่ยถือถือว่าเป็นแบบว่าอันดับหนึ่งเลย
หนึ่งเลยนะผมสรุป อันนี้เหรียญหลักนะ อ่าอันดับหนึ่งหลวงปู่สีนะ
ครับ เพราะว่าเป็นเนื้อทองคำหลักล้านนะหลายหลายล้านนะ
อืมทองแดงยังหลักหมื่นอยู่ยังหาเช่าได้นะแล้วตอนแรงๆนี่ขึ้นไปถึงกี่บาทพี่
ใช่ ใช่ ทองแดงเคยแรงถึงสี่หมื่นกว่าๆนะครับทองแดง
สี่หมื่นนะครับเหรียญนี้นี่ขึ้นครึ่งแสนนะ
สำหรับสำหรับโค้ชสอเสือนะ ถ้าเป็นโค้ชกรรมการเนี่ย
อ๋อมีโค้ดด้วยไหม
โค้ชกรรมการเนี่ยถ้าเขามีกรรมการจะตอกกอไก่ด้านหลังตรงเนี้ย
อืมตรงยัน
ถ้าถ้าสวยจริงเคยมีตัวเลขที่ขายกันถึงแปดหมื่นนะ เคยมีตัวเลขใช่ครับ
เหรียญทองแดงนี่นะพี่ และนี้ไม่มีโค้ดใช่ไหมอ๋อมีโค้ดตรงนี้
อันนี้มีโค้ดเป็นสอเสือครับด้านหลัง
อ๋อเป็นโค้ดสอดเสือนะตรงนี้นะ
ใช่
นะครับแต่ถ้าเป็นโค้ดกอไก่ข้างบน
ถ้าเป็น กอไก่จะเป็นกรรมการ
แพงเลย
ก็แพงหน่อยแพงหน่อยแต่ว่าคือในราคาณปัจจุบันนี้ครับ
ก็คือ
ก็คือหลักหมื่น แต่ว่าก็ drop ลงมาหน่อย
อืมก็คือเราหมุนเหมือนกัน drop ลงมาทุกทุกเกจิแล้วอ่ะอันนี้คือเหรียญอายุยืนหลวงปู่สีนะปีหนึ่งเจ็ดนะ
ใช่ ใช่
ผมสรุปให้ฟังคร่าวๆคือหนึ่งดูหู
ถูกต้องครับ
เป็นโดนัทนะครับแล้วก็ตรงช่องแขนด้านด้านซ้ายมือเราด้านขวาหลวงปู่เนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งถ้าเห็นคมชัดถ้าเหรียญชัดเนี่ยจะจงส่องนาฬิกาเป็นกากบาทนะครับแล้วจุดจ่ายตังเลยที่ตัดสินเลยคือตัวตัด
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ตัวตัดเป็นสองชั้นแบบนี้เป็นบ้างเข้าไปข้างในก่อนแล้วก็จะเป็นตัวตัดเรียบนะโอเคขอบคุณมากครับแล้วเหรียญต่อไปพี่อีกสักเหรียญอีกสักรุ่น
ใช่ครับ ครับ เอา เอาเหรียญหน้าแก่แล้วกันนะอ่ะอันนี้เอาแบบเหรียญที่คนชอบมาก
อ่ะหน้าแก่ นี่
รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่แบบ คนรู้จักเยอะอะ
เพราะอะไรพี่เหรียญรุ่นนี้
เหรียญรุ่นนี้ผมว่าน่าจะเป็นที่พุทธศิลป์ในการแกะนะครับ เพราะว่าเขาแกะแม่พิมพ์ได้เหมือน
เหมือนหลวงปู่นะ
เหมือนหลวงปู่มากครับ ใช่ใช่
ปีหนึ่งเก้านะ
ครับ
นี่ไล่ปีนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะ
อ่า ใช่ครับ
เลขสวยนะเลขหนึ่งเก้าครับ
อ่า อันเนี้ยเหรียญหน้าแก่เนี่ยสร้างสองหมื่นเหรียญนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เทคนิคง่ายๆนะแก่ดูแค่สามจุดพอครับ เนี่ยผม
อ่ะนี่เทคนิคแล้วนะนี่ exclusive นะ
ผมจะแนะนำให้เลยนะ เนี่ย
อ่ะฮะ
โดยที่ไม่ต้องดูอะไรมากเลยครับ อ่า จำลักษณะคอเหรียญด้านหน้านะครับ
นี่
แบบนี้ก่อน
นี่คอด้านหน้านะ
ครับ
จะเป็นเหมือนคอแบบยื่นออกไปอ่ะ
เป็นคอตั้งอ่าเป็นคอตั้ง
อ่าเป็นคอตั้ง เพราะเหรียญปกติทั่วไปเนี่ยถ้าหูเหรียญเนี่ยจะชิดจะชิดอย่างนี้แต่เหรียญเนี้ยจะเป็นคอแบบเหมือนยื่นออกไปอ่าเขาเรียกคอตั้ง
อ่าเหรียญนี้ ใช่ ครับ
จะมีช่องว่างตรงนี้เนี่ยครับเนี่ยตรงเนี้ย
ถูกต้องครับ
ยื่นออกไปอันนี้เลยถ้าเก๋จะชิดเลย
ใช่ครับพี่
เก๋ชิดเลย
ถ้าเหรียญหูแคบๆเนี่ย ส่วนมากจะไม่รอดไม่รอดแน่นอน
อ่าถ้าถ้าตรงนี้แคบลงมาอย่างนี้นะแคบลงมาอย่างเงี้ยปุ๊บตรงเนี้ยไม่น่าจะใช่
ครับ ครับ
สันนิษฐานไว้ก่อนเลยคือว่าพูดง่ายๆถ้าเจอหูอย่างนี้ไม่ต้องดูตรงอื่น
ใช่ ถูกต้องครับ
<laughs> ในในความหมายนะ
แล้วก็ อันนี้จุดที่สองนะครับ ที่จะ ถ้าเห็นตรงนี้แล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแท้เลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม จุดจ่ายตังค์เลยก็ว่าได้
เป็นรอยจิกข้างหูเนี่ยครับ
นี่ข้างหู
ส่วนมากส่วนมากนะ
ถ้าพลิกถ้าพลิกเหรียญนะจากด้านหน้า
ต้องเจอ
นี่ถ้าพลิกเหรียญปุ๊บ
ต้องเจอ
นี่จะอยู่ตรงนี้ครับด้านหู
น้อย น้อยเหรียญที่จะไม่ติด มีเป็นน่าจะเป็นเหรียญปั๊มแรกๆอาจจะไม่ติด แต่ว่าน้อยมาก เท่าที่เห็นมาก็ต้องมีจิกหมด
อืม เป็นรอยขี้ปิ้นหรือเป็นรอยพับขึ้นมาพี่
เป็นรอยเจาะตรงนี้ครับ ข้างหูตรงนี้ครับ เนี่ย เป็นรอยหยิกข้างนี้ครับ
อืม อ๋อเป็นรอยแหว่งเขาแหว่งไปของของของหูเหรียญ
ใช่เป็นรอยเป็นรอยเหมือนแบบเป็นรอยกดลงไปอะครับ เป็นรอยจิกลงไปอะครับ
อ๋อ อ๋อครับนี่นะตรงนี้นะพี่พี่นะ
นะครับ เนี่ยถ้า ถ้าเหรียญหน้าแก่เนี่ยจุดนี้เป็นจุดแรกที่จะต้องดูเลย
นี่ อืม
สำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าไม่เห็นจิกหูก็คือจบ
อืม เจ๊เลย
ถูกต้องครับ
ไม่แท้เลย
เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่เราจะแยกได้เลยว่าเก๊หรือแท้ จุดนี้เป็นหลักเลย
นี่จุดนี้นะอ้าวแล้วในกรณีถ้าเลี่ยม
ถ้าเลี่ยมมาก็ยังดูในซอกจีวรได้อ่ะ
อ่าขอขอดูในเลี่ยมอันนี้อันนี้ในกรณีที่ไม่เลี่ยมดูง่าย
นี้ครับ ได้
ไม่เลี่ยมดูง่ายดูดูจุดนี้ก็คือจ่ายตังค์ได้เลย
อ่ะ อันนี้ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเลี่ยมมานะครับ นี่
นี่ถ้าเลี่ยมมานะ
จุดตรงนี้นะครับ ในซอกจีวรนะครับ ร่องที่สองนะครับ
อ๋อ อ๋อจีวรร่องที่สอง
มันจะเป็นเส้นน้ำตกวิ่งหลายๆเส้นนะครับ
อ๋อพี่พี่โอเส้นไหนนะ
เส้นที่สองนะครับ
เส้นนี้นะหนึ่งข้างบนและสองล่างนี่จะเป็นเส้นน้ำตก
ครับ ในร่อง ใช่ จะเป็นเส้นน้ำตก
นี่ในซ่องนี้นะ อ๋อเป็นเส้นน้ำตก
เป็นเส้นแบบคมๆ เป็นขนแมวคมๆวิ่งอยู่ในร่องนะครับ
อ่า
แล้วก็อาจจะดูตรงข้างปากก็ได้ครับ เนี่ย เดี๋ยวนะ
นี่
ข้างปากหลวงปู่จะมีติ่งเนื้ออยู่นะครับ เนี่ย ข้างตรงข้างปากนี้ครับ ถ้าเราลงกล้องดีๆครับ
อืม
จะเห็น จะเห็นติ่งเนื้ออยู่นะครับ
อ่าเห็นสิ่งเนื้อนี่นะ
ครับ
นี่คือนี้จ่ายตังค์ได้เลยสองจุดนี้
ก็ ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้นี่ก็เกือบจ่ายตังค์กันละ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผม ผม อันนี้ที่ผมไม่บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมเผื่ออุบัติเหตุไว้บางอย่างแบบว่า
อ่าฮะ
เราอาจจะส่องไปแล้วอ่ะ มันมืดเงี้ย
อืม
เราแบบบางทีลงกล้องไปแล้วอ่ะ มันไม่คมชัดเหมือน
อืม
เหมือนแสงสว่างทั่วไปนะ
อืม
อืม อาจจะเป็นไปได้
โอเคนี่เลยเหรียญหน้าแก่นะผมว่าพี่ๆก็ถ้าเห็นอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบ ก็น่าแบบได้ความรู้ขึ้นมาเยอะนะอย่างน้อยๆอ่ะ เก๋อ่ะยังไงก็ทำไม่คมเท่าแท้แน่นอน
ใช่ครับ
ถึงจะมีแต่ก็ไม่คมเท่าแท้แน่นอน ไม่รู้ส่องเห็นไหมนะนี่นี่
ใช่ครับ แต่ว่าก็
นี่นะ
ก็ ก็การันตีได้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะครับแน่นอนว่าจะเป็นเหรียญแท้
นี่นะ นี่ตรงร่องตรงร่องร่องที่สองเห็นไหมแอบมีน้ำตกนี่แล้วตรงตรงมุมมุมปากหลวงปู่เห็นไหม
นะครับ ใช่ครับ
นี่จะมีเนื้อเกิน
จะเป็นติ่งคมๆอะครับ
อ่าแล้วก็ส่วนหูที่ผมบอกเนี่ยนี่ผมส่องให้ดูด้วยนะ นี่บางทีติดกล้องมาด้วยนี่ฮะนี่นะหูจะห่างงี้ หูหูหูตั้งหูตั้งนะปกติเหรียญทั่วไปเนี่ยถ้าเจอหูชิดๆในเหรียญรุ่นหน้าแก่แบบนี้นะไม่ใช่เลยนะ อย่างนี้วางเลยนะครับหน้าแก่เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์หูเหรียญจะตั้ง นี่นี่ผมก็ได้ความรู้ไปด้วยนะผมได้พร้อมกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะนี่นะนี่แล้วด้านหลังมีอะไรเป็นดูเป็นพิเศษไหมพี่
เป็นพิเศษเหรอครับด้านหลัง
ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลัง
เราดูด้านหน้าไปแล้วอะ
ด้านหลังไม่ ไม่นี่นะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่ มี มีจุดหนึ่ง อันนี้ อันนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะ เนี่ย เหรียญหน้าแก่ต้องเป็นตรงนี้นะครับ เนี่ย
นี่นะที่หูจิกนะโอเคครับ
อ่าอันนี้นี่นะครับ
ตัวตัดเลย
นี่อ่าอันนี้
พระเหรียญเนี่ยพี่โอจริงๆนะ
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เกือบทุกเกจิอาจารย์นะจบที่ตัวตัดหมด
ถูกต้องครับนอกจากว่าเหรียญขยับ หรือว่าปั๊มปั๊มแหว่งอะไรเงี้ยครับอาจจะอาจจะจบตัวตัดข้างที่เราดูไม่ได้
อืม อืม อืม
ก็ต้องไปดูรายละเอียดตรงอื่น ถูกป่ะ
อืมนี่เหรียญหลวงปู่แต่แต่ที่ผมเห็นจุดหนึ่งก็คือเหมือนเหรียญเหมือนเหรียญอายุยืนเลยตัวตัดจะเป็น
ถ้าถ้าเหรียญขยื่น อืม เป็นบ้างเป็นเฟืองคล้ายๆเฟืองอะครับ
เป็นบ้างข้างบน อ่าแล้วก็จะเป็น slope ข้างบนก่อนเป็นชั้นหนึ่งก่อนแล้วถึงจะมาตัดอีกที
ใช่ใช่ครับ แต่เหรียญเหรียญรุ่นเนี้ยน่าผมจริงๆแล้วผมว่าพุทธศิลป์น่ะเขาจะพ้องกับเหรียญทูลเกล้านะน่าจะเป็นช่างเดียวกัน
ทุนเก้าหลวงพ่อทบ
ใช่
อันนี้หลวงพ่อทบนะ
ทรงทรงทรงพระหน้าตาคล้ายคลึงกันแบบแทบจะมากมากเลยแต่เพียงแต่ว่า
นี่อันนี้หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ
หลวงพ่อทบอาจจะเป็นหลังเต่าแต่หลวงปู่ศรีอาจจะเป็นแอ่งกระทะ
อ่า อ่าไอ้กระทะเหมือนเหรียญหลวงหลวงพ่อทิมอ่ะ
อืม ใช่ ใช่ครับ
นี่นะแล้วนี่
น่าจะน่าจะ แบบว่าในการที่ว่าเราเราใช้การพิจารณาจากเชิงช่างเนี่ยก็ใช้ได้นะ
นี่ครับจันยอดดูดิครับ
เชิงเชิงช่างเนี่ยก็ใช้ได้นะ
นี่เดี๋ยวหลังต้องไปสัมภาษณ์จันยอดบ้างนะอันนี้สดๆนะอันนี้เอาเอาพี่โอก่อนนี่สายตรงหลวงปู่โตะเดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวขออนุญาตไปเรียวๆนะใครผ่านไปผ่านมานี่ก็ก็คือว่านี่ก็คือซื้อขายกันจริงนะวันนี้วันตลาดนัดใหญ่นะใครผ่านไปผ่านมาก็ทักหากันหมด
ไม่ไม่ได้กักนะอันนี้เป็นพี่กดมาถามเนี่ยคือผม
ขอบคุณครับ
ผมพยายามแบบว่าเต็มที่ให้เลยนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบมีการปิดบังเลยนะ
ได้ครับ นี่ต้องบอกก่อนนะพี่ๆอย่างนี้เขาไม่บอกก่อนนะ
อย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยมีใครบอกกันนะเพราะว่ามันเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับแบบว่า
ในในอ่า อ่า อ่า
เหมือนก็อาจจะกักกันไว้ไม่ให้ใครรู้อ่ะประมาณว่าไม่บอกกันแต่อันเนี้ยผม
<laughs> ใช่เอาไว้แบบเอาไว้ซื้อขายกัน
ผมมาที่แรกเลยนะที่ว่าผมจะบอกให้เนี่ยนะ
โอ้ขอบคุณมากพี่โอ ก็ก็นี่นะสองรุ่นหลักๆของหลวงปู่สีถ้ามีรับซื้อแล้วพี่โอมีตู้อันนี้ตู้เบอร์อะไรนะพี่โอนะ
อันนี้เป็น เอฟ หกสิบห้า ครับ
เอฟ หกสิบห้าชั้นสองนะ
ครับ ชั้นสองครับ
ชั้นสอง เอส ซี นะ
ครับ
นี่มาได้เลยนะพี่นะนี่ตู้พี่โอนะ
หน้าลาย
เช่าด้วยแบ่งปันด้วยนะครับแบ่งปันให้ทั้งกับนักนักสะสมด้วยแล้วก็เซียนด้วย
อ่า ใช่ครับ
นะครับราคาเนี่ยบนเนี้ยไม่แพงบางคนมามาบนแสนใต้วันนี้ไม่กลัวตอนนี้ไม่น่ากลัวอย่างนั้นนะครับราคาผมมองตรงนะราคานักนักสะสมกับพ่อค้าราคาเดียวกันละ
ย่อมเยา
ราคาแทบจะเท่ากันแล้ว
ใช่
นะเพราะนั้นนะพี่ทุกมีมุมก็มาดูได้หรือพี่มีพี่มีพระสายนครสวรรค์หรือพระ อื่นๆติดต่อทางไหนได้บ้างพี่
ได้ก็ก็ผม Facebook นะครับโอบารมีพุทธคุณนะครับ
อ่าโอบารมีพุทธคุณติดตามพี่ได้นะแล้วผมเห็นพี่ก็มีไลฟ์สดด้วยนะ
ใช่ ครับ ก็ไม่ จ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กทำเล่นๆครับ
แต่ แต่แต่ได้อยู่นะขายได้อยู่นะ
พอได้ครับพี่
ก็โอบารมีพุทธคุณตรงตัวเลยนะครับ
ครับ ครับ
โอบารมีพุทธคุณก็อย่าลืมติดตามพี่ชายด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะพิเศษจริงๆนะครับไม่มีอะไรจะให้นะครับนอกจากแบบอย่างเงี้ยนะผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่ง ทำให้วงการพระเครื่องเราอ่ะมันมัน
มีสีสันนะ
มีสีสันไงพี่อย่างเรารู้คนเดียวอ่ะหรือพี่รู้คนเดียวมันก็คือรู้อยู่แค่กลุ่มนี้
อืม เหมือนเหมือนเมื่อก่อนเข้าถึงยากแต่ทุกวันนี้แบบว่ามันมันสามารถพิสูจน์กันได้แบบว่ามีคนที่สามารถชี้ได้ว่าแบบเนี้ยรู้รู้มาเหมือนกันแต่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะซื้อเก๊เก่าเก็บไว้อะไรเงี้ยไม่ถามใครก็ไม่มีใครรู้เงี้ย
ใช่ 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 อ่าใช่ ใช่แล้ว
อันนี้มันจะง่ายหน่อย
แล้วบอกนะที่ที่ผมมาให้ดูเนี่ยอันนี้คือเป็นจุดที่ดูกันสากลนะ เป็นจุดนิยมสากลและเป็นพระที่ดูกันแท้ดูง่ายเลย
ครับใช่
นะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องกลัวหลงทาง
อันนี้อันนี้คือแบบ เนี่ยที่บอกไปเนี่ยคือซื้อได้ทุกที่
อ่า
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
นะ
ผม
โอเคถ้าไม่แน่ใจก็ส่งถามพี่เขาพี่เขารับซื้อหมดนะ
ได้ได้รับเช่านะครับ
รับเช่าครับโอเคงั้นก็วันนี้ก็ต้อง
ครับ
กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะฮะกด ถูกใจนะชอบคลิปนี้นะกด subscribe ไว้นะครับแล้วกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับฝากด้วยครับไลฟ์สด ทุกวันนะกดบารมีกรมหลวง เอฟ ซี นะครับและช่องกดบารมีกรมหลวง เอฟ ซี นะครับฝากพี่ทุกท่านนะครับแล้วพบใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ